สวัสดีครับ ผมตู้จากช่อง Weekend Workshop วันนี้เราจะมาขัดไฟตัดหมอกกันนะครับ ด้วยชุดขัดจากที่เราหาซื้อได้ตามช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาลองขัดเจ้าไฟตัดหมอกหน้าของ Soluna Vios คันนี้กันนะครับ ดูจากสภาพแล้วก็น่าจะยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ โดยในกล่องนะครับก็จะมีวิธีใช้บอกอยู่นะครับ เริ่มแรกตัวนี้ครับเป็นเทปให้มาแปะรอบๆโคมไฟที่เราจะทำนะครับ อันนี้ก็เพื่อป้องกันกระดาษทรายไม่ให้มันไปโดนสีผิวรถนะครับ ตอนนี้ผมแปะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือจะทำความสะอาดแล้วก็ขัดกระดาษทรายไล่เบอร์ไปเรื่อยๆครับสำหรับกระดาษทรายที่มีให้นะครับ ก็มีให้อยู่ 3 เบอร์ด้วยกันนะครับ เบอร์แรกก็เป็นเบอร์ 400 ถัดมาก็เป็นเบอร์ 1,500 นะครับ สุดท้ายก็เป็นเบอร์ 2,000 นะครับ ขั้นตอนในการขัดนะครับ ก็จะเริ่มจากเบอร์ที่หยาบสุดก่อนก็คือ ในที่นี้ก็คือเบอร์ 400 นะครับ ให้ขัดกับน้ำสะอาดนะครับ ขัดไปเรื่อยๆเลยครับ จนกว่าคราบสกปรกแล้วก็ผิวแลกเกอร์ของตัวโคมไฟจะหลุดออกหมดนะครับ หลังจากที่เราขัดเบอร์ 400 เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเบอร์ 1,500 นะครับ ตามชุดที่ให้มาเลยครับ ก็วิธีขัดก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้น้ำแล้วก็ขัดไปเรื่อยๆให้มันสม่ำเสมอ ลงน้ำหนักพอดีพอดีไม่ต้องลงมาก สังเกตว่า เมื่อเราขัดไปนะครับ ก็จะมีคราบ ของ ตัวโคมไฟออกมานะครับ เป็นคราบขาวๆ เป็นชั้นของพลาสติกนะครับ มาถึงกระดาษทรายเบอร์สุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือเบอร์ 2,000 นะครับ แนะนำว่าให้ขัดให้เรียบที่สุดนะครับ เก็บรายละเอียดให้เนียนที่สุด เพราะเวลาเคลือบจะใส หรือไม่ใสเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการเก็บรายละเอียดในการขัดนะครับ ให้เรียบเนียนที่สุดในเบอร์ 2,000 นะครับ ก็ค่อยๆขัดไปนะครับใจเย็นๆให้มันสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ลองจับดูว่าผิวเนี่ย ของโคมไฟเนี่ย เรียบหรือยังนะครับ หลังจากที่ขัดด้วยเบอร์ 2,000 เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำความสะอาดเช็ดให้แห้งนะครับ เพื่อจะเตรียมลงน้ำยา ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่จะทำให้ไฟกลับมาใสเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็ซับให้แห้งเลยครับ อาจจะรอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้มันแห้งสนิทจริงๆ หลังจากที่เราขัดกระดาษทรายเบอร์สุดท้ายแล้วนะครับ ตอนปล่อยให้โคมแห้ง ลักษณะโคมก็จะเป็นขุ่นๆอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวพอลงน้ำยาก็จะใสเองนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะนำน้ำยาจากในขวดนี้นะครับ เท ใส่ถ้วยกานี้นะครับ ที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ยแนะนำว่าเป็นแบบเสียบกับไฟบ้านไฟจะแรงและเสถียรกว่านะครับ ก่อนจะเทน้ำยาตัวนี้นะครับ แนะนำให้ใส่หน้ากากด้วยนะครับ เพราะว่าในคู่มือของการใช้นี้บอกว่ายานี้กลิ่นแรงมากนะครับ เทน้ำยาสูงประมาณแค่1เซนนะครับ เนื่องจากคำแนะนำ บอกมาแบบนี้นะครับ จากนั้นก็เสียบไฟและรอประมาณ 2 นาทีครับ ให้มีการเขย่าแล้วมันมีเป็นไอออกมานะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้เลย หลังจากที่รอไปประมาณ 2 นาทีนะครับ เขาให้เอาไอระเหยของตัวน้ำยานี้ครับ มาอังที่โคมไฟ โดยไล่จากด้านล่างนะครับ ขึ้นด้านบน แล้วก็เก็บรายละเอียดให้ทั่วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ตัวกานี่ก็จะมีความร้อนนะครับ ต้องจับอย่างระมัดระวังนิดนึงนะครับ รอบแรกเนี่ยอาจจะเก็บรายละเอียดได้ไม่หมดนะครับ เรามาทำอีกรอบหนึ่งได้นะครับ เริ่มจากด้านล่างเหมือนเดิม สังเกตว่าก็จะใสขึ้นนะครับ หลังจากที่เราเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้รอน้ำยาเซ็ตตัวไปอีกประมาณ 20 นาที โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าใสขึ้นพอสมควรนะครับ หลังจากที่เลิกใช้งานนะครับ ให้ถอดปลั๊กออกทันทีนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งาน ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการขัดฟื้นฟูไฟหน้า ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็ถือว่าน่าพอใจนะครับ กับคันนี้โคมมันอายุค่อนข้างจะมากแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจระดับหนึ่งนะครับ กับ ราคาประมาณ 500 บาทนะครับ ที่เราสามารถทำเองได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบก็ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นรอติดตามชมครับ วันนี้สวัสดีครับ